น้องหมาน่ารักมากเลย อ่ะ น้องหมาใครเนี่ยน่ารักจังเลย มานอนตากลมเหรอ นอนตากลมเหรอ ลมเย็นไหม <laughs> เอาไปไหนไปไหนเร็ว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 ตาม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  วันนี้เราจะมารีวิว การขายรถ PCX คันนี้นะครับเป็นรถปี56นะครับผม ไมล์ 45,000 โลนะครับ เครื่องเงียบนิ่มสบายเลยไม่ดังไม่หอนเลยนะครับข้างเงียบกริบขับนิ่มสบายเลยทีเดียวนะฮะระบบโช้คดีนะการยืดหยุ่นการรองรับดีนะฮะโช้คดีมากเลยฮะแล้วก็ โช้คหน้าดีนะฮะ ขับนิ่มมากนะฮะ จะมาขาย PCX Honda PCX 150cc หัวฉีดนะครับรถปี56นะครับผม รถปี56ทะเบียนกรุงเทพนะฮะ ยางได้อยู่นะฮะยางได้อยู่นะฮะ ภายในใหม่ๆเลยนะฮะเดี๋ยวถ่ายให้ดูภายในเลยนะฮะ ภายในใหม่กิ๊บเลยนะครับผม เห็นกันหรือยังเอ่ยนี่ เห็นไหม ภายในใหม่ๆเลยนะครับผม รถไม่มีสนิมนะฮะ กับ Honda PCX 150cc ขับนิ่มสบายเอาไว้ออกทริปทางไกลดีนะครับผมใต้เบาะใหญ่มากเลยเดี๋ยวดูใต้เบาะนะครับ เปิดฝาน้ำมันด้านหน้านะฮะไม่ต้องลงจากรถฮะเปิดฝาเปิดสะดวกสบายนะฮะเติมด้านหน้านะฮะ แล้วเดี๋ยวก่อนเปิดเบาะนะแป๊บนึง กดตรงเปิดเบาะข้างล่างกดข้างล่างนะฮะกดเบาะ นี่ฮะเบาะใหญ่มากเลยนะครับผม เก็บของได้เยอะนะฮะไว้เที่ยวออกทริปไปต่างจังหวัดนะขับนิ่มสบายเลยประหยัดน้ำมันนะฮะ150 ซีซีนะครับกำลังดีกำลังเหมาะมือนะฮะ ชิวหน้าสวยนะเป็นชิวหน้าแต่งกันลมฮะกันลมดีดเข้าหน้านะมันจะมีตัวโต้ลม ออกซ้ายขวาข้างนะคือว่ากันลมกันฝุ่นนะ เป็นระบบ Idling Stop นะฮะ Idling Stop ทำงานปกตินะครับ ขายราคาเพียงราคาถูกๆนะฮะรถสภาพดีใหม่ๆนะครับภายในสวยสะอาดนะฮะจะมีรอยบ้างเล็กน้อยนะสีเดิมบางไม่เคยแกะนะฮะ เป็นสีดำด้านนะฮะสีดำด้านจากเดิมโรงงานแท้นะฮะ รถปี56 150 ซีซีขายราคาเพียง เต็มที่แล้วนะฮะราคาเต็มที่แล้วงดต่อนะ33,000 บาทนะครับผม เพราะว่ารถสภาพมันยังดีอยู่นะฮะ33,000 บาทกับคุณภาพนะฮะแลกกับคุณภาพดีนะฮะขับนิ่มเงียบเลย ระบบโช้คหน้านะฮะ เบรกเป็นเบรกสูบคู่นะครับผม เบรกสูบคู่นะฮะยางเยิงดีอยู่นะครับ ยังไม่ค่อยล้นเท่าไหร่นะฮะ ไฟหน้าไม่มีแตกนะฮะไม่มีแตกนะครับผม ไม่แตก สีอาจจะมีรอยนิดหน่อยฮะนิดหน่อยตามการใช้งานของมันฮะ อาจจะมีรอยนิดหน่อยนะฮะแต่เป็นสีดำด้านนะฮะ ขายราคาเพียง 33,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจโทรได้ที่ 0950542819 นะครับรถอยู่พระประแดงครับสุขสวัสดิ์70นะฮะ สุขสวัสดิ์70นะฮะผมใต้ทางด่วนสวยมากเลยมีบริการส่งทั่วประเทศไทยนะครับส่งทั่วประเทศไทยนะครับผม ส่งฟรี10 กิโลนะฮะ ถ้าเกินกว่านี้ก็มีค่าน้ำมันนิดหน่อยครับไม่แพงค่าส่งไม่แพงผมกันเองคุยกันได้นะฮะ ค่าส่งคุยกันได้นะครับหรือมาดูเองจะไม่เสียค่าส่งฮะมาดูเองก็ มาลองขับเองได้นะครับ33,000 บาทเท่านั้นนะเครื่องเงียบเดี๋ยวเบิ้ลให้ดูก่อนนะ ผมชอบอย่างนะคือชอบชิวมันนี่โดดเด่นมากเลยกันลมกันฝุ่นได้ดีเลยนะโดดเด่นมากเลย <laughs> ชิวนี่สวยนะ ตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของนะเก็บของเล็กน้อยๆนะกระเป๋าตังค์อะไรโทรศัพท์อะไรได้นิดหน่อยๆนะแต่ใต้เบาะนี่เก็บของได้เยอะมากเวลาไปออกทริปทางไกลต่างจังหวัดนะ เก็บหมอนเก็บอะไรได้ผ้าห่มใส่ได้เลยนะ ใหญ่มาก สตาร์ทใหม่ สตาร์ททีเดียวติดเลยครับเป็นระบบ Idling Stop ทำงานนะฮะระบบความร้อนไฟอะไรไม่มีปัญหาครับผมขี่ทางไกลทดสอบมาแล้ว10กิโลนะฮะ15กิโลนะฮะไม่มีปัญหาขับนิ่มเลย ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดนะครับผม ติดนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นที่ยึดจับไอ้โทรศัพท์นะแกะออกได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรน็อตมันมีสนิมตรงน็อตมันเป็นของแต่งฮะจากยึดจากโทรศัพท์เลยไม่เกี่ยวอะไรกับรถนะฮะรถไม่มีสนิมเลยฮะรถยังใหม่ๆอยู่เลยนะอันนี้เป็นของแต่งเฉยๆนะฮะ ถอดออกได้นะครับไม่เกี่ยวอะไรฮะถอดออกได้เลย เบิ้ลแล้วนะเบิ้ลแล้วฟันเฟินไม่มีแน่นปึกนิ่มเลยนะ นิ่มไหมขับนิ่มไหม ขับนิ่มป่ะนิ่มเลยไหนไหมคนขับบอกนิ่มยิ้มเลยชอบอยากได้เลยฮะคนนี้ <laughs> อยากได้ไว้ใช้เองเลยนิ่มบอกนิ่ม ฝุ่นนะมีฝุ่นนะเมื่อกี้ล้อขูดกับฝุ่นนะฝุ่นหน่อยไม่มีฟันนะฮะท่อดีฮะ ไม่ดังนะท่อไม่ดังเครื่องไม่ดังเงียบสนิทนะไม่ดังไม่หอนนะ เงียบกิ๊บ idling stop ทำงานฮะหยุดอัตโนมัติด้วยนะนี่ทำงานหยุดแล้วนะ นี่ ระบบไฟดีหมดเลยนะ จะย้อว่ารถดีทุกอย่างคงไม่ได้นะฮะจะมาชมรถตัวเอง <laughs> เกินไปก็ไม่ได้ก็บอกตรงว่ามันจะมีรอยบ้างนะ นี่นะรอย ติ๊กเกอร์นะฮะจะมีรอย นิดหน่อยอะคือขีดข่วนหน่อยนะแต่มันก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่เดี๋ยวผมซูมไปไกลดู มันนิดเดียวเองนะฮะเนี่ยเห็นไหม มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะฮะกับผลนะแต่เครื่องเดิมดีมากเลยนะฮะไม่มีผลกับการขับขี่ทั้งนั้นนะฮะ โอเคครับวันนี้ขอรีวิวยาวๆนะเดี๋ยวจบการรีวิวแล้วครับสนใจโทรมาได้ที่ 0950542819 นะครับรถอยู่พระประแดงสุขสวัสดิ์70นะครับมีบริการส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับผม หลักฐานมีพร้อมนะครับราคาเพียง 33,000 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวดูหลักฐานก่อน นี่ฮะภาษี64นะฮะ64มีนานะครับ64มีนานะครับผมเล่มชุดโอนพร้อมนะฮะพรบชุดโอนพร้อมอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับรถถูกกฎหมายมีเล่มทุกอย่างครบนะฮะ ไปโอนได้เป็นเจ้าของได้เลยฮะรถทะเบียนกรุงเทพนะครับผม โอเคครับจบการรีวิวนะครับฝากติดตามรถมือสองในที่ต้น Facebook ต้นมอเตอร์ไบค์นะฮะ ใช้ชื่อว่าต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะฮะเพราะว่าเรายังไม่เปลี่ยนชื่อเฟซนะฮะ กับช่องทาง YouTube ต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะครับ เพราะว่าเราทำ YouTube เกี่ยวกับ พาเที่ยวการขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวก็เลยใช้ชื่อว่าต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวทางช่อง YouTube ไปกดติดตามมันได้นะครับจะมีคลิปการขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวนะฮะ กดติดตามได้ทางช่อง YouTube ต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะครับผม Facebook ต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะครับแล้วก็ช่องทางเพจมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ วันนี้ก็ขอรถไปก่อนนะครับบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ